ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
หลุดข้อมูลลับนายพลกัมพูชาสั่งเปิดฉากยิงทหารไทยให้หมดบริเวณตลาดช่องอานม้าขณะฝั่งไทยสั่งห้ามตอบโต้ หลุดข้อมูลลับนายทหารเขมรมีคำสั่งให้ยิงทหารไทยได้เลยทันทีหากเข้ามาในพื้นที่ช่องอานม้าเกิน สิบถึงสิบห้า เมตร สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทหารกัมพูชาเข้ารื้อลวดหนามที่ทหารไทยวางไว้ในบริเวณพื้นที่อานม้า และเครื่องจักรหนักของฝ่ายไทยก็ได้หยุดทำงานแล้วเช่นกัน เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ห้า สิงหาคม ทางฝั่งกัมพูชายังระบุว่าการรื้อถอนดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากการหารือและการเจรจาระหว่างทหารกัมพูชาและทหารไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่อานม้า ต่อมาเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีกองทัพภาคที่สอง ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดถึงเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณตลาดช่องอานม้า โดยระบุว่าเมื่อ ห้า สิงหาคม หกแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยที่ สองสามหนึ่งศูนย์ ได้ตรวจพบทหารกัมพูชาจำนวน ห้า นาย ลักลอบเข้ามาตัดลวดหนามหีบเพลงจำนวน สอง แถว ที่ฝ่ายไทยได้กางไว้เพื่อเป็นแนวเขตที่ชัดเจนในพื้นที่ดังกล่าวทันทีที่ตรวจพบเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยที่ สองสามหนึ่งศูนย์ ก็ได้เข้าดำเนินการอย่างเด็ดขาดด้วยการสั่งให้ทหารกัมพูชาที่กำลังกระทำผิดยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันที แล้วก็ให้ออกจากพื้นที่ โดยทหารกัมพูชาก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งและถอนกำลังออกไป ตามรายงานระบุว่าทหารกัมพูชาได้ให้ความร่วมมือจากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยที่ สองสามหนึ่งศูนย์ จึงเข้าดำเนินการกางลวดหีบเพลงให้กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงมีความละเอียดอ่อนในพื้นที่ หลังจากที่กองทัพไทยได้เข้ายึดพื้นที่ช่องอานม้ากลับมาก่อนถึงกำหนดเส้นตายหยุดยิง เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีการผลักดันชุมชนร้านค้าแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆที่ทหารกัมพูชาเคยลุกล้ำเข้ามาสร้างเอาไว้กว่า แปดสิบ หลังคาเรือนให้ออกไปจากพื้นที่ เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ในประเด็นนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองและพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเคยให้ความชัดเจนแล้วว่าพื้นที่ช่องอานม้าถือเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยและยืนยันว่าจะไม่มีการยอมให้กัมพูชาละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม โดยการเข้ามาตั้งรกรากหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ดังกล่าวอีกต่อไป ปัจจุบันสถานการณ์โดยรอบฐานปฏิบัติการยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายไทยและมีการตรึงกำลังเอาไว้ในพื้นที่อย่างเข้มงวด โดยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางด้านของคุณวาสนานานุ่วมหรือพี่เล็กผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้มีการเปิดเผยข้อมูลลับรายงานข่าวในพื้นที่ โดยมีรายละเอียดบอกว่าผู้บัญชาการหน่วยของทางกัมพูชาได้สั่งให้ทหารกัมพูชาเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ โดยสั่งเลยนะว่าถ้าหากทหารไทยลุกเข้ามาในพื้นที่กัมพูชาไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามตลอดแนวรบให้ยิงได้เลย โดยในคำสั่งเนี่ยก็ระบุเลยว่าหากเข้ามาไม่ว่าจะแค่ สิบ หรือ สิบห้า ก็ให้ทำการยิงได้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณหยุดยิง นอกจากนี้ทางพี่เล็กก็เปิดเผยต่ออีกค่ะว่าแต่ทีนี้พอทางฝั่งไทยได้ทราบข่าวนี้คำสั่งของทหารไทยที่ใช้ตอบโต้ก็คืออย่าเพิ่งยิงตอบโต้ไม่ว่าเขาจะยิงใส่หรือยิงขู่แสดงสัญลักษณ์อะไรก็ตามให้รีบเข้าที่กำบังเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ห้ามยิงตอบโต้เด็ดขาดเพราะมันจะกลายเป็นการปะทะถึงอย่างไรก็ตามค่ะอย่าลืมว่ากองกำลังเขมรบริเวณช่องอานม้าเขาจะไปอยู่ตรงเนิน หกเจ็ดเจ็ด ซึ่งสามารถยิงกดอัดลงมาที่ตลาดช่องอานม้าหรือฝั่งไทยได้เลยแม้ว่าเราจะสั่งวางกองกำลังเอาไว้ที่เนิน ห้าร้อย อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันแต่ก็ยังเป็นเนินที่เตี้ยกว่าชัยภูมิก็สู้ทางฝั่งกัมพูชาไม่ได้เรียกว่าเราเสียเปรียบในบริเวณนี้มากและถึงแม้ว่าทหารกัมพูชาจะยิงใส่เราก่อนและเราก็ยิงตอบโต้สุดท้ายเขมรก็จะอ้างว่าเรายิงก่อนอยู่ดีและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ